Quarter สุดท้ายของ Rose Asia นะครับ Rose Asia ชุดเสื้อเหลืองพบกับ เพื่อนสนิทสีขาวนะครับ บอลอยู่ตรงกลางสนามนะฮะ ศูนย์หน้าของเพื่อนสนิทเบอร์27ไหลมา ให้ ศูนย์หน้าหมายเลข11นะครับของเพื่อนสนิท พี่ออสตัดบอลแล้วก็ให้มาที่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบพยายามจะพลิกลูกนี้ กะจะใช้ เทคนิคขั้นสูงนะฮะแต่ไม่ผ่าน <coughs> บอลอยู่ที่เซนเตอร์ของทีมเพื่อนสนิทนะฮะ <coughs> ออกบอลไปด้าน แบ็คขวา <coughs> เพื่อนสนิทยัง ครองบอลได้ครับตรงกลาง ให้มาที่หมายเลข20แทงบอลเข้ามาครับหมายเลข27ออกไปด้านซ้าย <coughs> กลับขวา <coughs> ให้มาตรงกลาง เพื่อนสนิทยังครองบอลได้แล้วจะยกลูกนี้โดนวุฒแบ็กซ้ายสกัดมาแต่เข้าทางเพื่อนสนิท เพื่อนสนิท แทงบอลตามช่องลูกนี้ ถึงมือพี่อาชิผู้รักษาประตูของ Rose Asia นะครับ ให้บอลออกมาเร็วที่เซนเตอร์พี่เอ ให้มาที่พี่ทิน พี่ทินมองเพื่อนแล้ว โยนไม่ทันครับออกข้างไป พยายามจะเปลี่ยนแกนไปฝั่งซ้าย <coughs> โค้ชของ Rose Asia ครับพี่ดวงนะฮะ คุมเกมอยู่ข้างสนาม <coughs> บอลมาที่พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบเล็งลูกนี้ พยายามจะชิปให้ย้อยๆนะครับแต่ว่ามันข้ามคานไป มีโอกาสยิงครั้งแรกครับทักทาย Rose Asia ข้ามคานไปโดยพี่เจี๊ยบ <coughs> ควอเตอร์สุดท้ายแล้วนะครับลูก เซนเตอร์ของเพื่อนสนิทโยนนะฮะออกข้างไปเป็นลูกทุ่ม แบ็กซ้ายพี่วุฒิทุ่มมาให้พี่ตี เซนเตอร์คืนหลังไปให้ที่พี่เอ พี่เอเปลี่ยนแกนมาให้พี่ออสแบ็กขวา พี่ออสจับลูกได้ให้มาตรงกลางที่พี่ถิ่นพี่ถิ่นพลิกได้แล้วให้ไปที่พี่เน่ง พี่เน่งแทงตามช่องลูกนี้สวยครับพี่โล้นลูกนี้แตะลบผู้รักษาประตูทันไหมครับลูกนี้แล้วตวัดมาโอ้โหไม่ทันครับแม่ ถ้าเข้าได้สวยเลยครับลูกนี้พี่เหน่งนะครับแทงบอล ตัดหลังกองหลังนะครับได้สวยงามแล้วครับลูกนี้พี่ล้น ก็ต้องบอกว่า speed ได้เร็วครับแต่ผ่านมือผู้รักษาประตูไปได้แล้วนะครับแต่ว่าบอลมัน ไม่ทันครับออกหลังไปเป็นลูกรู้สึกว่าจะโดนผู้เล่นของเฟรนชิพนะครับออกได้เตะมุม พี่เจี๊ยบครับเตะมุมลูกนี้ ให้ที่เล่นกับพี่ถิ่นคืนมาที่พี่ออส พี่ออสแทงตรงนี้ ไม่ล้ำด้วยครับพี่ถิ่นตวัดเข้าไปโอ้โหเข้ามือ
โอเคเทียนมา
ผู้รักษาประตูครับ
เจี๊ยบแทนพี่ตีนก่อน เจี๊ยบแทนพี่ตีนก่อน
ลูกนี้
มาวนมา
เฟรนชิพโยนไปที่ปีกขวาโอ๊กนะครับปีกขวา โอ๊กปีกขวาตวัดเข้ามาเข้ามือของอาชินะฮะ นึกว่าไลฟ์สดด้วย <laughs> ไม่เปล่าครับเปล่าครับเปล่าเปล่าครับเปล่าอัดคิดเฉยครับ บอลอยู่ที่พี่เหน่งครับ ให้มาตรงกลางพี่ตีคืนกลับไปให้พี่เหน่ง ไปเอา สะดุดยอดยา <laughs> พี่เหน่งเพิ่งลง quarter แรกนะครับเพิ่งมาแล้ว หยอดมาลูกนี้จะให้พี่พึ่งนะครับโดน กองหลังส่งคืนหลังไปเฟรนชิพ ผู้รักษาประตูงัดมาพี่เหน่งมงสกัด พี่เหน่งได้บอล พี่เหน่งให้มาที่ พี่โล้นเล่นกัน คืนมา
มา เย็นเอาก่อนเย็น
บอล มา ตกอยู่ฝั่งเฟรนชิพลูกนี้แทงมาก็ไม่รู้กันครับ มาถึงพี่อาชิผู้รักษาประตู อยู่ที่พี่วุฒิให้ไปบอลจะไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ของ Rose Asia เล่นกันกับพี่วุฒิแบ็กซ้าย แล้ว โดนบล็อกไว้พี่วุฒิ คืนมาให้พี่ตี พี่ตี ยังแก้ไขสถานการณ์มาได้ที่พี่วุฒิ ยกมาให้พี่เหน่งพักอก
แล้วช่วงก่อนอ่ะที่บอกว่าหายเหมือนกันที่ว่าหายไปเลยหายไปหลายเดือน
พี่บัตรนะครับเปลี่ยนแกนมาให้พี่ออส
ไอ้พึ่งแล้วไอ้
พี่ออสไหลมาที่พี่พึ่งตั้งหวะนี้โอ้โห โดนทำฟาวล์นะครับ
เปียบ
ลูกฟรีคิกนะครับพี่ล้น ดีดด้วยหลังเท้าให้พี่เจี๊ยบ
เย็บล็อกหนึ่งที
พี่เจี๊ยบ โยนลูกนี้กึ่งโยนกึ่ง แม่กึ่งยิงกึ่งผ่านหรือเปล่านะฮะ เอามือผู้รักษาประตูออกมาที่
เน่งไม่เข้าออสเบียบเข้ามาออสเบอร์27ร้อนมาก่อน
เฟรนชิพ
ร้อนมาก่อนแจ็คจ้องมา ไอ้เน่งมันนู่นแล้ว ออสอ่านนะโอเค รถตัวนี้โอเครถโอเคโอเค
นี่โค้ชดวงนะครับบัญชาเกมวางแผนอยู่ข้างสนาม ให้ลูกทีม
ให้คืนได้ไม่ฟาวให้คืนได้ให้คืนได้
ผมจะทำอย่างนั้นเลยแต่ว่าเมื่อกี้มันขึ้นตรงนี้แล้วมัน
โอเคแล้วลงมาตามบอล ทิน ไม่พลิกให้คืน ดีทินเล่น ดีออส
ไม่มีทาง
เล่นพิบัต
ไม่มีทางเมื่อกี้
ิ ให้
quarter แรกไม่มาไม่ทันเขาเปิดตั้งหลายลูกแล้วไม่วิ่ง
โอเค
เป็นลูกฟาวนะครับ <coughs> โรเดเชียได้ฟาวพี่บัตร
อ้าวประสิทธิ์
ลูกนี้
เหรอ
ลูกนี้พิชิออกมาสกัดได้ก่อนที่กองหน้าจะเข้าไป
มันขึ้นเป็นก้อนใช่ไหม มัน กระตุกเลยเหรอ
กองหน้าของเพื่อนสนิท
เหรอ โอเค นี่ ถ้าไปถึงบ้านนะมันมี
51 51
ไอ้ดัมเบลไหม มีดัมเบลถ้ามันไม่หนัก
เพื่อนสนิท
วางนี่นะ
ลอง ยิงไกลก็
หาน้ำที่ขวดใหญ่ที่หนึ่งวางนี้
เบานะฮะพิชิปล่อยให้ออกข้างไป
วันละ 30 นาที10 นาทีก็เล่นไปนั่งที่เก้าอี้ นะทำงี้ทุกวันนะโอเคประมาณอาทิตย์กว่า
ยัง 0-0 อยู่ครับ quarter นี้เป็นการพบกันระหว่าง Rose Asia สีเหลือง
ไม่อันเนี้ยกลับไปเอาน้ำแข็งรอบแล้วก็ทายาหม่องนะยาอะไรก็ได้
กับเพื่อนสนิทสีขาว บอลอยู่ที่
ให้แม่นให้แม่นโอเคของบอลเพิ่งของบอลไปเจี๊ยบไปเจี๊ยบ
แบ็คขวาพี่ออสให้มาที่พี่พึ่ง พักบอลลูกนี้จะเล่นให้พี่เจี๊ยบเบาไปหน่อยแต่พี่เจี๊ยบยังไป
เล่น เดิน
เอาบอลได้ครับแล้วพี่ทินจะเล่น 1-2 กับพี่เจี๊ยบแล้วให้มาลูกนี้สวยครับพี่เจี๊ยบหลุดแล้วครับหลุดไปด้านขวาแล้วตวัดเข้ามาพี่โล้นจับเอาบอลลงแล้วพลิกแล้วให้มาที่พี่ทินคืนไปพี่เน่ง ครับพี่เน่งล็อกแล้วเอาล็อกโอ้ยเอาแล้วเป็นไงได้จุดโทษหรือเปล่าครับจุดโทษเลยนะครับลูกนี้ โอ้โหนะฮะเป็นการสกัดของเพื่อนสนิทอ๋อ ไม่ใช่จุดโทษเหรอฮะ อยู่กรอบติดเส้น18หลาพอดีนะฮะไม่ใช่จุดโทษเกือบจะเป็นจุดโทษครับ เป็นลูกฟรีคิกโดยพี่เหน่งเอ้ยพี่พึ่ง นะครับ พี่พึ่งจะเป็นผู้ ยิงฟรีคิกลูกนี้นะครับ
พอดีซ้ายติดไปหน่อย ถ้าผมจับแล้วยิงเลยแต่วันนี้ผมไปรอนี่
มาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ของ Rose Asia โดยพี่พึ่งนะครับ พี่พึ่งงัดลูกนี้โอ้ข้ามคานไปครับ ลูก ออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของ Rose Asia โดยแบ็กซ้ายพิวุฒนะครับพิวุฒทุ่มคืนมาให้พี่บัตร
เฮ้ยมาออสมาออสมาออส ออสมา
ลูกนี้
ออสตัดเข้าในไป โอเค
เป็น
แนงมาแนง
โต้กลับนะฮะเอ้ย <laughs> โต้กลับของเพื่อนสนิทฝั่งซ้าย
โอเคไม่พวดไม่
ให้มาที่หมายเลข 11
intercept ไม่ intercept เล่น
พี่บัตรเข้ามาสกัด
มาแนงมา
ช่วยไว้ได้
เพิ่งร้อน
พี่บัตร
ตัดบอล
ให้มาที่พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบบังบอลบัง พี่เจี๊ยบโดนลุมลูกนี้ เพื่อนสนิทแย่งบอลมาได้
เจี๊ยบเล่นก่อนเจี๊ยบเล่นก่อนโอเค
เพื่อนสนิทคืนหลังมาให้หมายเลข 19
นี่ตัวนี้ใกล้ๆให้เขาคืนให้เขาคืน แต่โทษ
ครับเอาคลิปอัดเฉยๆครับอัดคลิปเฉย <laughs> อัดเป็นช็อต
ออสถึง ไม่ฟาวไม่ฟาวโอเค โอเคให้คืนให้คืนโอเค มาเจี๊ยบมาเบียร์มาตามให้คืน ทิน
วันนี้ Rose Asia พิทินบุกไปแล้วพิทินหลุดไปได้แล้วครับลูกนี้ โอ้
โอเคโอเคไม่เป็นไรล้นแทนถิ่นก่อน
ผู้รักษาประตู
ล้นแทนถิ่นไทยก่อน ล้นแทนถิ่นไทยก่อนโอเคมา แทนถิ่นไทยก่อน มาโอเคโอเค
บอลอยู่ที่กลางสนามครับเพื่อนสนิทได้ออกไปด้านขวา
ออส
ให้มาที่หมายเลข61หมายเลข61ล็อกคืนหลัง ยกลูกนี้ พิทศ สกัดแต่ยังเข้าทางของ
วุฒเดินมาวุฒเดินมาวุฒเดินเข้ากันเลยเบิร์นมา
เพื่อนสนิท พี่เหน่งเข้าไปช่วยแย่งบอลมาได้แล้วฟาวครับลูกนี้โดนบังโดน เล่นเร็วนะครับพี่โล้นเอา <laughs> กองเชียร์ชอบใจนะ <laughs> พี่บัตรให้มาที่พี่พึ่งไปพี่โล้นไปที่มุมธงแม่มัน
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทันครับลูกนี้
บาดพอบาดพอบาดพอ ทีมไทยมี2ตัวข้างหน้านะ
<laughs>
ออสตัวนี้เลยออส
เพื่อนสนิทออกไปด้านขวา ให้มา
ออสทีมไทยตัวหลัง
กองกลางแล้ว จ่ายลูกนี้แข่งวิ่งแข่งกันกับพี่เอครับกองหน้าพี่เอทันบอลก่อนนะฮะคืนให้ผู้รักษาประตู ออกมา
บาดเลยบาดเลยโอเค
ตั้งเกมกัน
เจี๊ยบ
ที่กลางสนามครับ
เจี๊ยบมาเจี๊ยบ
พี่ออสได้บอล
ให้ที่ตัวเจี๊ยบได้
พี่ออสโยนลูกนี้
โอ้ยเล่นตัวบนไว้ดีไว้ออสสุดยอดเลย
ให้พี่พึ่งตวัดลูกนี้พี่เจี๊ยบ
เจี๊ยบ ออกเร็วไป
แม่
มาบัดพื้นที่ก่อน เพิ่งดึงจังหวะนิดนึง เจี๊ยบอยู่ไกล เจี๊ยบ ออสตัวนี้ออสดูนะ ระวัง มา ถิ่นไทยมา บาดเจ้าเก่งนิดนึง ข้างหลังนะถิ่นไทย ถิ่นไทยมีข้างหลังตัวหนึ่ง ออส
เพื่อนสนิทให้ไป ตวัดเข้ามาแล้ว พี่ทศสกัดออกมายังไม่ออกนะครับเพื่อนสนิทเก็บบอลได้ฝั่งขวา
ไอ้ เพิ่งลงไปหน่อยนึง เล่น
โยนเข้ามามงลูกนี้เข้าหัว แล้วมงนะออกหลังไปไม่เข้ากรอบ เป็นจังหวะบุกของเพื่อนสนิทนะฮะ แต่ว่า ลูกไม่เข้ากรอบนะครับเป็นลูกมง พิชิ
ถิ่นไทยอยู่ถิ่นไทยอยู่ โอเคโอเคพามาเจี๊ยบพามาก่อนเจี๊ยบ เล่นให้กินให้ ดีดีดี
เจ็บนะครับลูกนี้พี่ประสิทธิ์ เซนเตอร์ของทางเพื่อนสนิทนะฮะเป็นจังหวะ อาจจะเป็น
เขาให้บอลมันดีอยู่นะ
แผลเดิม ครับ
มาตัวนี้ เทน มาทางนี้แหละบอลเทน
เพื่อนสนิทเซตบอลกันอยู่ที่
ไม่มีแล้วเพราะออสกรอบอยู่ออสมา
เซนเตอร์นะฮะกองหลัง
ออส
เพื่อนสนิท ให้บอลมา โยนยาวลูกนี้ไปที่ปีกขวาโอ๊ตนะฮะ
เอ๊
โอ๊ตจะ
ดีวุฒ
ตวัดเข้ามา
เฮ้ย
แล้วยังได้อีกแล้วเบอร์27ยิงลูกนี้ ลูกมันปิ้นนะฮะหน้าเท้าออกหลังไป ลุส
ถ้าเขาจับก็ได้นะเขาไม่มีตัวประกบ
ฮะ
ว่าไหมวุฒิ เบอร์20
รีบยิงไปหน่อยใช่ไหม
ไอ้นี่โยน มันก็บอกไอ้วุฒิ
เซตบอลกันครับ Rose Asia
ถิ่นไทยเอา ถิ่นไทยเอา
พิชิน ให้มาที่พี่เหน่งพี่เหน่งเอาบอลลงแล้วเปลี่ยนไปด้านซ้ายพี่วุฒิ
เล่นไม่มี
เอาบอลลงตรงกลางครับแล้ว
เจี๊ยบช่วยหน่อยเจี๊ยบ
เพื่อนสนิท
ออส
ไหลมาหมายเลข27
ออส ออสไม่ฟาว
พี่ออสเข้าไปประกบ
มาบัตรตัวนี้บัตรตัวนี้บัตร
พี่ออสยัง กันไว้ครับโอ้พี่ออสทำได้ดีครับลูกนี้ทำลายจังหวะนะฮะของกองหน้าหมายเลข
ทินจ็อกกิ้งไปนิดนึงทินเบอร์ 38ร้อนมาร้อนมา
17ของเพื่อน
ร้อนเพิ่งอยู่
แต่ก็เป็นลูก เตะมุมนะฮะ
ไอ้เจี๊ยบมันเล่นไม่ค่อยเข้าแผน
เป็นลูกเตะมุมของเพื่อนสนิทนะครับ โดยหมายเลข20
บัตรถอยไปเลยบัตรถอยไปอีกบัตรถอยไปอีก
โยน
เล่น
ไปโดนหัวพี่ถิ่น
พึ่งเก็บบอลให้อยู่เก็บบอล
น่าจะเป็น ลูก เตะสูงยกขาสูงหรือเปล่าดูไม่ทัน
พึ่งต้องคลองบอลก่อนนะวุฒิว่าไหม แต่ก็มันก็จะดีดเลยอ่ะ
เป็นลูกฟรีคิก
วันนี้
ไม่ต่อป่ะ
งัดเข้าไป พี่เอ
เราตัดสินคู่ไหนสนามไหน
ตัดได้
เหรอ
ไม่มี ช่วงเตะแล้วอ่ะ
เตะแล้วนี่ไงพี่
อยู่ที่พี่พึ่ ง
เดี๋ยววันนี้
ให้มาที่พี่ออสแบ็คขวาพี่ออสจับบอลจังหวะแรก
เจ็บ เฮ้ยอย่าทิ้ง
เพราะพรุ่งนี้ผมมีทั้ง
เข้าทางของเพื่อนสนิท พยายามจะ ชิงกันสั้นๆโดนพี่ถิ่น แย่งบอลได้ให้มาที่พี่ล้น
ไอ้เจี๊ยบอยู่ไอ้เจี๊ยบอยู่ โอเคโอเคโอเค ให้ที่ตัวให้ที่ตัวก่อนให้
พี่เน่
ร้อนใกล้ไป
ง ให้มาที่พี่ล้น
พึ่ง
พี่ล้นแทง ตอนนี้ไม่รู้กันนะครับ
ช่องไอ้พึ่งได้อยู่
เพื่อนสนิทอยู่ที่หมายเลข67
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ให้บอลไปด้านขวา
นี่ quarter ที่4แล้ว มาถิ่นไทยถิ่นไทย
67นะครับ
ว่า
ให้บอลมา โอ๊ก
นี่เอาเงินก่อนไม่เป็นไร
เพื่อนสนิท
จะได้เงิน
ให้กัน
ให้คืนโอเค
ตรงกลาง พี่เจี๊ยบ
มา
ตอนนี้พี่เจี๊ยบได้บอล
พึ่ง ไอ้พึ่งไอ้พึ่งไอ้พึ่ง
ให้พี่ออสแล้วเล่น
ไอ้ยาเฮ้ยเล่นไม่เสียดายไม่เสียดาย
1-2
ออสไม่เสียดาย
เพื่อนสนิทตัดบอลมาได้
บาดมาบาดมาบาด บาด
เพื่อนสนิท โยนลูกนี้เข้าหัวพี่เอ พี่บัตรจับ
เน่งเอาหน่อยดิ
ครับเอาเลยครับ เพื่อนสนิทยกลูกนี้แล้วโอ้เอาโอ้โหโอ้พี่ชินะครับเข้ามา บล็อกไว้ได้
พี่วุฒิบอกเลย
อ๋อพี่วุฒิใช่พี่วุฒิบล็อกนะฮะช่วย บอลเข้าซองพี่ อาชิ บอล มาเป็นฝ่ายพี่ล้นนะครับพี่ล้น
ไอ้เจี๊ยบเจี๊ยบ
โต้กลับบ้างนะครับ Rose Asia พี่ล้นไปเองพี่ล้นกระชากแล้ว เจอกันกับพี่ประสิทธิ์
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพึ่งโอเค
พี่ล้นคืนหลังมาให้พี่พึ่งพี่พึ่งแทงลุดช่องโอ้ยลุดโอ้ย แม่เสียดายครับลูกนี้ล้ำหน้าไป พี่พึ่งแทง
ออสเบียบ
ทะลุช่องไปแล้วนะฮะแม่ล้ำหน้าไปนิดเดียวครับ
เล่น ดีนิ่งนิ่ง
พี่ออสให้มาที่พี่ล้น พี่ล้นคืนมาที่พี่ทิน พี่ทินเล่นกันกับพี่เน่ง ชิงกัน
วันนี้ไปดิ
พี่ทินให้ใกล้ๆที่พี่ล้นพี่ล้น จัดตรงนี้พี่เน่งมีโอกาสแล้วครับพี่เน่ง ล็อกไปแล้ว ไม่ล้ำหน้าเข้าได้ประตูไปแล้วนะครับ
ไม่ล้ำไม่ล้ำไม่
โอ้โหลูกนี้เล่นกันนะครับ เล่นกันสั้นๆได้ดีครับ Rose Asia พี่ทิน แล้วก็พี่เน่งนะครับ
แข่งก็ถ้าตัดสินแล้วไม่ต้องไปเถียง
พี่ เจี๊ยบด้วยหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจว่าพี่เจี๊ยบเป็นคนยิงนะฮะ
ถ้าตัดสินแล้ว จบแล้วนะ ไม่มีใครที่จะกลับคำตัดสินหรอกใช่ป่ะ ใครถ้าเล่นบอลมาจะรู้เลยว่า
ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับ
ไม่มีผลประโยชน์หรอกมันไม่มีผล มันไม่มี
1-0 Rose Asia
ผลที่จะกลับมาคืนได้
กับเพื่อนสนิท
แล้วมาตั้งเล่นใหม่
แต่ไทยลีกก็ยัง
โอเค
ขึ้นนำไปแล้วครับ Rose Asia 1-0 บอลอยู่
ไม่แน่ใจไปเหรอวันอาทิตย์นะ
ที่พิทินเปลี่ยนมาให้
ไม่รู้ว่า
พี่เจี๊ยบปีกขวา แล้ว
น้ำหนักขาด เล่นพึ่งไม่ฟาวนะพึ่ง
เพื่อนสนิทตัดบอลมาได้หมายเลข67
เรายังไม่ได้ยินอยู่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าไปจริงหรือเปล่า
เพื่อนสนิทอยู่ที่ฝั่งขวานะครับ
แมนยูคืนนี้ป่ะ
คืนนี้เจอฟูลแลมไอฮอยลุนแม่บาดเจ็บแฮมติงอีกเซ็งชิบหายเลย
กี่ทุ่มนะครับอาจารย์เกม
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
บาพรุ่งนี้
คาราบาวพรุ่งนี้
แล้วแมนซิเที่ยงคืนหรือไงนี่แหละแมนซิ
เฮ้ยคาราบาวแตกวงไปแล้วนี่วง
<laughs> คุยเรื่องบอลหรือคุยเรื่องดนตรี
ออส
อย่าประมาทเชลซีนะจะบอกให้คาราบาวอ่ะ
โอ้โห
วันนี้ชนะด้วย
จบเกมครับ Rose Asia ก็เอาชนะ เพื่อนสนิทนะครับ1-0 ควอเตอร์ที่4 รู้สึกว่า
ไม่เป็นไร
โค้ช Rose Asia ชนะทุกควอเตอร์นะ
เคาน์เตอร์วันนี้
โอ้นะฮะ
โอเค
โค้ชดวงนะครับวางแผนได้ดีมากเลย
สั่งเด็กเอ็นมาสมบัติ
<laughs> วันพระ ฮะ ครับมีพี่
ผมว่าวิ่งตามพี่เน่งจะล้ำตรงไหนบ้าเปล่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมเนี่ยทำ
ไม่
ได้ดีมากครับ
ล้ำ
ทีม Rose Asia
ไม่ล้ำเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ยกล้ำเนี่ยพี่
ชนะทุกควอเตอร์
รู้แล้วแต่ผมวิ่งหลังพี่เน่ง
สำหรับวันนี้นะครับ
เขาดูอยู่พี่เน่งก็ได้บอลก่อน
ทั้ง ผู้จัดการทีมทั้งโค้ชวางแผนแล้วก็นักเตะนะครับทำได้ตามแผนได้ดีครับ
พี่เน่งก็ได้บอลก่อนแล้วผมว่าวิ่งตาม
โอเคโอเคขอบคุณ